มาแล้วครับทุกคน ว้าว เฮ้ย สวัสดี โอ้ my god โอ้โหยว้าว นี่คราว คือแม่วัวนะครับ ว้าว ไปแล้วเจ้าแม่วัว ยาฮ่าและนี่คือเจ้าปลา fish โอ้ มันดิ้นได้ พระเจ้าจอร์จไปเลย let's go นู่นตามกันไป เฮ้ย นี่มอเตอร์ไซค์ โอ้ นี่คันนี้คือเจ้าเสือดาววานโอ้โหชนตูดวัวเลย โอ้โห นี่เจ้าลิง ดูนี่สิทุกคน ลิงชิมแปนซีหรือเปล่านี่ไม่ใช่ โอ้โห มันถือกล้วยด้วย ตีลังกาด้วย เยี่ยมมากเลย และนี่คือเจ้า a dog อุ้ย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 ไปแล้ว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 นี่เลย ฮ่าฮ่าไปแล้ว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  ไปกับเจ้าลิงฮ่าอุ้ย เจ้าไทรเทอราทอปไดโนเสารัสไทรเทอราทอปไปไปไปวิ่งไปแล้วทุกคนมันวิ่งได้ด้วยนะ มันมีเสียงแล้วก็มีไฟ เฮ้ นี่ไข่ไดโนเสารัส ดูสิ ว้าว แกะออกมาดิ โอ้ มีเจ้าไดโนเสารัสด้วย ว้าว ดูสิทุกคน โอ้โห มันคือเจ้าไดโนเสารัส มันออกมาจากไข่ใบนี้นะครับว้าเฮ้ทุกคน โอ้ย เจ้าช้างหัวมันหลุดแล้วทุกคนให้ตายสิ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยว้าไหนเรามาประกอบช้างหน่อยสิ นี่จับหัวมันยัดเข้าไป นี่ทุกคน โอ้ ไหนให้มันเดินก่อน นี่มันเดินได้ นี่เอาหัวมันเข้าไป โอ้ เรียบร้อยแล้ว ฮ่าฮ่ามันโยกตัวได้ ไหน อันนี้ก็ elephant เหมือนกัน ช้างฮ่านมันเดินได้เหมือนกันทุกคน ตามตูดกันไป เยี่ยมเลย มีอะไรบ้าง โอ้ โอเค เจ้าคิงคองตัวใหญ่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเจอกับช้างหน่อยเป็นไร หัวช้างหลุดอีกแล้วต่อสู้กันหน่อย เฮ้ย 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 โอ้เฮ้ยโอ้ยหัวช้างหลุดไปแล้วทุกคน ตายสิ